สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะ ก็คือพอดีเมื่อกี้นะครับ stream มันหลุดนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับผม ผมก็จะทำการเปิด stream ขึ้นมาใหม่แล้วนะฮะ ใครที่เข้ามานะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะ ก็จะได้รู้ว่าเข้ามากันแล้วนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมา stream กันต่อนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมที่จะ subscribe ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะทำการกดไลค์นะครับ subscribe แชร์นะฮะ แล้วก็เออมาดูกันเลยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะ โอเค นี่นะฮะ ก็ผมจะทำการฟาร์มไปยาวๆนะครับสำหรับวันนี้นะ วันนี้เราก็จะได้โยรุ วี สอง กันนะฮะ ขอเช็คแป๊บนะฮะ โอเค stream ยังอยู่สวยครับ โอเค ก็นี่นะฮะ วันนี้เราจะมาทำโยรุ วี สอง กันนะครับ ซึ่งก็เรียกว่ามันก็ต้องเลเวลสามร้อยนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเวลสามร้อยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้โยรุ วี สอง กันนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเม้นบอกกันด้วย ต้องขอโทษจริงๆนะคะพอดีเมื่อกี้ stream ผมมันเด้งนะฮะ โอเค ประมาณนั้นนะครับ นี่นะฮะ ก็เราจะทำการรวมมอนตรงนี้นะ วันนี้เราก็จะขึ้นเวลสามร้อยกันนะ ก็ไอก่อนที่มันจะหลุดไปเมื่อกี้นะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ไม่ได้เป็นไรหรอก เพราะว่าคือผมก็มาฟาร์มตรงนี้แหละสองเวลเอง แล้วก็ทำการล่าค่าหัวนิดหน่อยนะฮะ ก็คือมีคนมาเปิดผมนะ ผมก็เลยตีกลับไปนะ แล้วก็ได้ค่าหัวมาพันกว่าๆเอง แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค เราก็จะทำการฟาร์มนะครับ ในจุดนี้ไปนะ แล้วก็โอเค ก็เดี๋ยวเราฟาร์มตรงจุดนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการไปนะ ฟาร์มนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็เราจะไปย้ายเกาะกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเราก็อาจจะต้องไปรับ quest นะในส่วนของโยรุ วี สอง ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างโหดเลยนะสำหรับโยรุ วี สอง นะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันอีกทีนึงนะฮะ โอเค เราก็จะทำการฟาร์มไปยาวๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะฮะ ก็น่าจะได้โยรุ วี สอง ถ้าเกิดว่า stream ยังอยู่ฝากเมนต์มาบอกกันด้วยนะเพราะผมไม่แน่ใจว่ามันหลุดหรือเปล่านะ ถ้าถ้าหลุดไปต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่นะฮะ ก็เราจะทำการฟาร์มรวมมอนตรงนี้เลยนะ นี่ครับผมก็รวมไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมนะจะค่อยไปทำการทำโยรุ วี สอง อย่างที่บอกนะฮะ เออมีแมกมาหรือผลแสงก็ เออเหมือนแชทนะฮะ เขาจะขอผลกันอยู่หรือเปล่า น่าจะอยากได้แมกมากับผลแสงนะฮะ ดูจากแชทที่เขาพิมพ์กันนะ ภาษาอังกฤษครับผม โอเค นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับผม เราก็จะทำการรวมมอนตรงนี้ด้วยนะ ก็ อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้เราได้อยู่ล้านกว่านะฮะ ล้านสามนะ ก็เราก็จะได้แบบ เกินมาประมาณ สี่หมื่น นะฮะ เอ้ย สี่แสน ขออภัยครับ ก็เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เกินมาต่อครั้งหนึ่งนะ ก็ประมาณ สี่แสน นะฮะ แทนเวลเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นก็ เอ่อ ในการรับ quest นะครับ เท่ากับกี่ครั้งอะ สามสี่ ครั้งนะ เราก็จะได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพิ่มขึ้นมานะ ก็คืออีกหนึ่งเลเวลนะฮะ ประมาณนั้นเลยครับ แต่ก็มันจะมี อี เอ็กซ์ พี จากการฆ่ามอนด้วยนะ ซึ่งก็ไม่ได้น้อยๆนะ นี่นะครับ ก็ครั้งหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ เออ หมื่นกว่าเลยนะ ก็หมื่นกว่าเลย ดังนั้นก็เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ก็เราจะมีเลเวลอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า แล้วนะ ตังก็อยู่ที่ สองล้านสองแสนห้าหมื่นเบรีนะฮะ ประมาณนี้ครับผม เราจะทำการฟาร์มไปนะ แล้วก็ขออนุญาตใส่ผ้าของแชงคูสด้วยนะฮะ เพื่อความเท่ล้วนๆ แล้วก็ stat อีกแบบนิดหน่อยนะ นิดหน่อยจริงๆ ประมาณนี้ครับ ก็เออไปไหนไปไหนพี่เข้าเหรอ โอเค นี่นะฮะ รวมมอนมา แล้วก็ ตีรวมไปครับ ประมาณนี้นะฮะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บฟุบฟัน แล้วก็ปิ้ว เอาเอาไปดิ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปรวมมอนลากมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมที่จะเม้นมาบอกกันด้วยนะฮะ stream ยังอยู่ใช่ไหมครับ นี่นะฮะ ก็ขออนุญาตเช็คแป๊บนะ โอเค stream ยังอยู่นะ สงสัยไอ้เครื่องที่ผมเอาไว้เข้า stream ตัวเองมันจะไม่ขึ้นนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เยอะนะฮะ ประมาณนี้ครับผม นี่นะฮะ เราจะทำการ รับนะครับ แล้วก็ตีมอนไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเมนต์มาบอกกันด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เข้ามาใช่ไหมครับ สวัสดีครับ นี่นะฮะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกกันด้วยนะฮะ โอเค ก็เราจะลากมอนสามตัวนะฮะ แล้วก็นี่น่าจะอีกประมาณสักสี่ห้า quest อะแล้วก็น่าจะไปทำโยรุกันนะ แล้วก็ไปย้ายไปเกาะแมกมาด้วยนะครับ ก็หลังจากเกาะแมกมาเราจะฟาร์มกันยาวๆเลยนะ แล้วเสร็จปุ๊บก็ไปเกาะเงือก แล้วก็เสร็จปุ๊บก็สกายเปีย แล้วก็วอเตอร์เซเว่นนะฮะ ประมาณนั้นนะ จำได้แม่นครับ เพราะว่าไอ้โลกหนึ่งผมก็เคยฟาร์มนะ แล้วก็ตอนนั้นฟาร์มอืดๆด้วยนะ ประมาณนี้ครับผมก็รอมอนเกิดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ก็สำหรับดาบโยรุนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าแบบมันใช้งานดีมากนะ ฟันมอนนี่คือแบบฟันเป็นไก่เลยอะ ประมาณนี้ครับ นี่นะฮะ ก็เราจะไปตรงนี้ต่อนะ แล้วก็ รวมมอนมาครับ รวมมาตรงกลางนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะ ถ้าเสียงมันโอเคก็ฝากบอกกันด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครฟังอยู่นะครับ จึ๊บปิ้ว เอ้า ตายซะงั้น ไม่เป็นไรเรามาทำทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าคือเราฟาร์มคาราเต้เงือกด้วยนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ได้ skill ของคาราเต้มนุษย์เงือกนะฮะ ก็เดี๋ยวผมน่าจะต้องทำ วี สอง วี สาม แน่นอนนะสำหรับคาราเต้เงือกครับ เอ้ย ไม่ได้ดิ มันมีแค่สอง V มีแค่สองเวอร์ชันนะ จะไปมี วี สาม อะไร โอเค แต่ในอนาคตอาจจะมีนะ เพราะว่าไอ้เจ้าหมัดปกติเนี่ย มันก็มีทุกตัวมันจะมี วี สอง หมดแล้วนะ Super Human ก็เขาบอกมันจะเข้าใน สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ก็ต้องรอติดตามนะสำหรับเกม bloxfruit นะฮะ ฟาร์มไว้ได้เลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ไอ้เจ้า เออ Super Human เป็นหลักนะ แล้วจะทำเนี่ย ผมว่าฟาร์มไว้เลยครับ สี่ร้อย มาร์ทเป็นพื้นฐานนะฮะ หรือแบบ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้ถ้าว่างนะฮะ โอเค นี่นะฮะ เราก็ เออ ใครเข้ามาแล้วเนี่ย Hi สวัสดีครับ เออ ใครเนี่ย ครับผมก็ ขอลองเปิดนิดนึงสิ <laughs> เออ ลาได้อยู่ ปิ้ว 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 เออ เก้าร้อย bounty ครับ นี่ฮะ โอเค ก็เขาบอกว่าอะไรเนี่ย Do you have spare food ไม่อะ ไม่เอา ก็เขาน่าจะพิมพ์ผิดหรือเปล่า น่าจะเป็นสไปหรือเปล่า เพราะว่าเราเกมนี้ไม่ทันผลชื่อสแปร์นะ โอเค แต่ผมก็ข้ามเขาไป <laughs> นิสัย โอเค ก็นี่นะฮะ เราจะทำการลากมอนไปนะ รวมทุกตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปซื้อหมวกของนักดาบนะฮะ เพราะว่าผมก็ใช้ดาบเป็นหลักนะ แล้วก็เดี๋ยวพอมีโยรุ วี สอง เราจะยิ่งใช้ดาบไปเออเออเออใจเย็นกลับมากลับมา กลับมาสิเพื่อน กลับมา โอเค นี่นะฮะ ก็กลับมาค่ะ ก็นี่นะฮะ เราจะทำการลากมอนรวมกันนะครับ แล้วก็ฟันทีเดียว อือ โอเค เด้งขึ้นมา ฉลามเกิดแฮะ ฉลามเกิดก็เสียงพอดีถ้าเอามาใกล้กว่านี้นิดนึง โอเคครับผมได้ฮะ เออได้ยินชัดใช่ไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ไอฉลามเกิดนะครับ ผมจะไม่ตีนะ เพราะว่าวันนี้เรา เอ้ย หรือตีดี เพราะว่ายังไงเราตอนเนี้ยเราตีฉลามคนเดียวก็ได้นะ ดังนั้นก็ไปแจมสักหน่อยละกัน เอาไงดี ไปละกัน ก็เผื่อได้ดาบนะครับ มาฟาร์มเล่น แต่เอาจริงๆเราก็ใช้ดาบโยรุอยู่แล้วแหละ ดังนั้นก็มันก็ไม่ได้จำเป็นมาก แต่เราก็เก็บไว้ในคอลเลกชันนะ แต่ประเด็นคือโอกาส drop มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ดังนั้นเราก็ไปสุ่มขำๆนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ก็ใครที่เข้ามาอย่าลืมที่จะเม้นต์มาบอกกันด้วยนะฮะ อย่าลืมฝากกดแชร์กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปเราต่อไปนะ แล้วก็กด subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ เออ มันมีคนตีหลามอยู่ ก็เราไปขโมยค่าหัวเขาได้ไหมเนี่ย <laughs> แผนการชั่วร้าย โอเค ลงตรงนี้เลยแล้วกัน ปิ้ว บินลงไปครับ เออ เหมือนมันจะตายแล้วหรือเปล่า น่าจะตายแล้วแหละ น่าจะตายแล้วนะฮะ สำหรับฉลามนะ เพราะว่าไม่งั้นมันน่าจะต้องอยู่ตรงกลางอะ นี่นะครับ ก็เจอคนทั้งที ปิ้ว โอเค ฟันดิ ได้ไหมเนี่ย อ๋อ เขาเพิ่งตายนะ ดังนั้นเราตีเขาไม่ได้ สวัสดีครับ ขอขึ้นเรือด้วย ขอขึ้นเรือด้วย สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี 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 มาดิ เออ ปวดหัว โอเค นี่ฮะ เขาใช้ผลแมกมาแฮะ โอเค ก็ตีไปแล้วเราก็หนีก่อน stamina หมด stamina หมด ใจเย็น ไออันนี้ skill ผลแมกมานะ โอเคเข้าไปละ เราก็เดี๋ยว reset กลับแล้วกัน รอ combat หายก่อนนะ ไม่งั้นเราเสียค่าหัวนะฮะ โอเค ก็นี่นะฮะ รอ combat หายนะครับ ไอแถบข้างล่างๆนะฮะ combat ประมาณนี้ครับ ก็รอมันหายไปนะ ปกติทำไมมันหายช้าจัง นี่นะครับ ก็ combat น่าจะใกล้หายแล้วนะ รีบๆหายไปสิ โอเค หายไปแล้ว เราก็กด reset ทิ้งไปเลย ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เหลืออีกแค่ประมาณ quest ครึ่งนะ เราก็ได้นะ ดาบโยรุ วี สอง กันแล้วนะฮะ เราจะไปทำกันนะวันนี้ ทำเสร็จก็อาจจะฟาร์มแมกมาสักหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็อาจจะปิด stream นะวันนี้ ผมน่าจะไม่ได้ stream อะไรยาวมากนะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรทำต่อเนื่องนะ ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ต้องรอดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม ก็นี่นะฮะ จุ๊บขยายออกมา โดดโดดโดด แล้วก็ฟันไป ฟันลงไป เออ ให้มันได้อย่างนี้ แล้วก็เราจะใช้คาราเต้นะฮะ ฟาร์มไปรัวๆครับ จุ๊บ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 ปิ้วปิ้วปิ้ว ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ โดดขึ้น แล้วก็ผลักปัง นี่ฮะ ก็คาราเต้เงือกมาร์ทแปดสิบหกนะครับ เราเหลืออีกห้าสิบมาร์ทนะ เราจะใช้ skill ถัดไปได้ ซึ่งก็นานนะครับ อีกนานเลยแหละ ผมเชื่อว่านานนะฮะ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา เออมันน่าจะยังไม่ครบสิบห้านาทีนะ เขาน่าจะยังเปิด พี พี มาสู้กับเราไม่ได้นะฮะ หรือถ้าเขาเปิดก็เจ๋งนะ แต่ก็ช่างมันนะ ไม่เป็นไร ก็ใส่ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ตีมอนครับ นี่นะฮะ ก็ เออ วันนี้เราจะได้ดาบโยรุ วี สอง กันอย่างแน่นอนนะฮะ เพราะว่า เออ ยกเว้นว่าแบบมันอัปเดตแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นที่แบบดาบโยรุเปลี่ยนแบบ วี สอง แบบห้าร้อยเวลอะไรประมาณนั้นนะฮะ สมมุตินะ ซึ่งจากที่ผมดูข้อมูลมาเหมือนมันจะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะ ก็ดังนั้นวันนี้เราก็น่าจะได้โยรุ วี สอง มาใช้กันแบบเท่ๆนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็เตะๆต่อยๆไปนะ นี่ฮะ ก็ skill แรกของคาราเต้เงือกผลักอย่างนี้นะ เป็นคาราเต้ของจินเบนั่นเองนะฮะ ลูกเรือของกลุ่มหมวกฟาง กลุ่มหมวกฟางขออภัยครับ เออ ใช้ไมค์พูดหรือใช้อะไรพูด ผมใช้ไมค์พูดครับผม ก็ไมค์หูฟังครับ ไม่ได้ใช้ไมค์อะไรที่แบบอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นมอน wave สุดท้ายนะครับผม นี่ฮะ ก็อันนี้จะเป็นมอน เออชุดสุดท้ายนะของเกาะนี้ครับ แล้วเราจะย้ายเกาะกันแล้วนะฮะ เราจะไปฟาร์มกันต่อนะฮะ ที่เกาะแมกมานั่นเองนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ จึ๊บ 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 ฟาร์มไป โอเค ก็ตอนนี้นะ อีกห้าสิบเวลเราจะได้ครึ่งหนึ่งของโลกแรกแล้วนะ ประมาณนี้ครับ จึ๊บ ฟัน แล้วก็ตี ทุบๆต่อยๆไปนะฮะ อย่างนี้เลย เพราะว่ายังไงเราก็เป็นผลโลเกียอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องแคร์อะไรเลย นี่นะครับ ก็ฟุบบังข้างล่าง แล้วก็ตี ตี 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 โอเค เรียบร้อย นี่นะฮะ ก็เวลเท่านี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไป spawn กันที่เกาะกลางก่อนนะฮะ เพื่อที่ว่าเราเผื่อจะ reset อะไรพวกนี้นะ เพราะว่ายังไงเราทำดาบโยรุ วี สอง นะครับ แล้วเกาะกลางมันก็ไม่ได้ห่างเกาะแมกมามากนะ ก็เท่าที่ผมคุ้นๆนะ ก็คือไอ้เจ้าเกาะแมกมาเนี่ย มันจะเป็นเกาะที่ผมรู้สึกว่าแบบรำคาญที่สุดแล้ว เพราะว่ามอนมันมีฮาคินะครับ ประมาณนั้นนะครับผมก็มอนเกาะแมกมามันมีฮาคินะครับ ดังนั้นก็ผมจะค่อนข้างรำคาญนะ เพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้แบบ skill ระยะอะไรไกลมากนะ แต่ว่าก็ฟาร์มไปครับไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างมอนจุดแรกนะ มันก็ไม่มีฮาคินะ เป็นบางตัวครับผม นี่นะฮะ ก็เราจะมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ set spawn ไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะทำดาบโยรุกันนะฮะ โอเค เริ่มจากไปบ้านหลังคาเขียวก่อนนะ หรือเหลืองอะจำไม่ได้นะ โอเค ปรากฏว่าเป็นเขียวนะฮะ โอเคครับผม เราจะทิมทิมเข้าไปนะ แล้วก็เราจะทำการแบบนี่ เอ้า อะไรเนี่ย คือยังไงนี่ เอ่อ I said I can't respect you yet bro you need to earn my respect not to ask for it อะไรเนี่ย ใครรู้ฟังเมนบอกกันด้วยนะฮะ ก็ทำไมผมยังทำไม่ได้เนี่ย เออ I can't respect you yet อ้าว แล้วผมต้องเวลอะไรเนี่ย เออ I said I can't respect you yet bro you need to earn my respect คือยังไงอะเราแบบ อันนี้คือตามที่มันเป็นหรือเปล่าเนี่ย ผมขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะฮะ ขอดูวิธีแป๊บนึง ก็ เออทำไมผมรู้สึกว่ามันผิดหรอ ผิด ผิดวิธีแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่งั้นเราฟาร์มเกาะแมกมาก่อนก็ได้นะฮะ แต่ว่าแค่ผมสงสัยนิดนึงว่า เออ ผมมาถูกที่หรือยังเนี่ย นี่นะครับ ก็ขออนุญาตดูใน YouTube แป๊บนึงนะครับ ว่าเราทำผิดตรงไหนหรือเปล่า เออ นี่นะฮะ ก็ผมคุ้นๆอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค เราต้องเวลสอง สามร้อยห้าสิบ ขออภัยด้วยครับ ก็เราต้องเวลสามร้อยห้าสิบนะ เราถึงจะสามารถทำได้นะฮะ โถเง่าเลย ไม่เป็นไร เราต้องเวลสามร้อยห้าสิบครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสามารถทำโยรุ วี สอง ได้นะฮะ โอเค ก็งั้นเดี๋ยวเรารอเวลสามร้อยห้าสิบนะ อีกแป๊บหนึ่งครับ ก็น่าจะ stream หน้านะครับ ผมน่าจะสามารถที่จะ เออทำโยรุ วี สอง ได้นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเวลเพิ่มขึ้นอีก เออสามห้าสิบนะ ก็จะทำได้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาทำโยรุ วี สอง กันนะ แต่ว่า อี พี นี้นะ ผมก็จะขออนุญาตนะครับ ทำการฟาร์มต่อไปก่อนที่เกาะแมกมาต้องขอโทษด้วยนะครับ เที่ยวเผื่อผี <laughs> โอเค นี่นะฮะ เราจะฟาร์มที่เกาะแมกมาต่อนะครับ ฟาร์มแมกมาไปยาวๆนะครับผม นี่นะฮะ ก็เราจะฟาร์มที่เกาะแมกมา ขออนุญาตไปโบกเกียนอาไคนุก่อนนะ นี่นะครับ ลงจอดบนฟ้า แล้วก็ขออนุญาตเดี๋ยวเข้าไปโบกเกียนอาไคนุแป๊บนึงนะ ค่อนข้างที่จะโมโห มันฆ่าเอส นี่นะฮะ ก็เราจะเข้าไปโบกเกียนอาไคนุนะฮะ ข้อหาที่มันฆ่าเอส หรือ เออเราอาจจะโดนโบกก็ได้ ไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ โอเค ลงมาแล้ว นี่นะครับ ก็เริ่มจะเอาดาบโยรุฟาดหัวมันก่อน ปิ้วหนึ่งทีก่อน ชุบชุบชุบป๊อปปอง เอาปืนมา เอาปืนมา เอาปืนเองมาไคโน นี่ฮะฟันไปฟันไปฟัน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 เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้อยู่นะเนี่ยได้อยู่โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอเค จุ๊บ โดดหนีหลบทานเออ ชึบโดดลงมาแล้วก็ฟันปองโอเคฟันตรงนี้เลยนะฮะตายก็เหอะตายก็ช่างมันเพราะว่ามันก็เหลือเลือดนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จึ๊บโอเคเราจะทำการบินกลับไปข้างบนนะฮะเคลือบฮาคิด้วยไม่งั้นเราตีมันไม่เข้านะฮะ โอเคเราจะมากำจัดอาไคนุนะครับ เพราะว่ามันฆ่าเอส จึ๊บนี่ฮะฟุกพักปัง โอเคจะใช้ดาบโยรุฟันนิดนึงนะแล้วก็เราจะใช้คาราเต้เงือกปิดนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มานะครับในส่วนของ mastery นะที่ค่อนข้างน่าจะมากอยู่นะถ้าเราฆ่าไออาไคนุได้นะ ประมาณนี้ครับผมนี่นะฮะฟุกดอทดอทดอทแล้วก็ผลักปังเออไม่ drop อะไรสักอย่างมาร์ทจะขึ้นมามาร์ทเดียวเจริญพร โอเคนี่นะครับผมก็เราจะทำการไป เออนี่นะครับเราจะรับ quest นะในส่วนของ quest นะครับในส่วนของไอ้เจ้า quest ที่มันเป็นแบบไอ้ แมกมาอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะฮะก็ รับ quest กับตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการตีไปนะน่าจะเป็นทหารทหารคณะปฏิวัติหรือเปล่าจากที่อ่านดูคร่าวๆนี่นะครับก็เอ้าทำไมมันตีเข้าอ่ะ สงสัยว่าผมน่าจะเวลไม่พอนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเราก็ต้องตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเกาะนี้มันมีฮาคิเป็นส่วนใหญ่นะดังนั้นเราต้องฝึกๆอย่างนี้ไว้อยู่แล้วนะฮะ โอเคเข้าไปบวกมาเลยเข้าไปบวกมาเลย เออนี่นะครับประมาณนี้ครับก็ผมน่าจะอาจจะต้องเก็บตังค์ซื้อผลพระแล้วนะแต่เอาจริงๆก็ไม่ต้องก็ได้เพราะว่า ยังไงนะครับเราก็อีกสักพักหนึ่งเลยนะกว่าเราจะไป Water Seven ที่เป็นตัวมีฮาคิอีกทีหนึ่งนะครับจุ๊บฟันปัง แล้วก็เออค้างขออภัยครับค้าง นี่นะฮะก็ชุบ Dark Air Slash แล้วก็เข้าไปตีอันนี้ผมน่าจะต้องการพักการใช้นะครับในส่วนของคาราเต้เงือกไปสักพักใหญ่ๆเลยนะเพราะว่าไอ้มอนเกาะนี้มันมีฮาคินะครับดังนั้นเราก็ไม่สามารถเข้าไปตีแบบคาราเต้เงือกตรงๆได้นะมันจะค่อนข้างลำบากก็ขออนุญาตอาจจะต้องพักการใช้คาราเต้ไปสักพักหนึ่งเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับผมโอเคมอนตัวนี้มีฮาคิแล้วก็ตัวนี้มีหรือเปล่ามีเหมือนกันโอเคสวยเจริญ โอเคก็เราจะฟันตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ตีตรงนี้ต่อนะครับนี่ฮะฟันฟันฟันเออ ออกมาหน่อยออกมาหน่อยใจเอ๊ะ ล่วงแบ็กมานะเมื่อกี้ครับ stream ลงไวจังอยากให้พี่ stream นานๆครับผมก็เดี๋ยวในอนาคตอาจจะ stream นานๆนะครับแต่วันนี้ก็ก็ก็น่าจะ stream นานอยู่นะแต่ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเรียกว่าอะไรอะนานมากนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับวันหลังอาจจะ ลอง stream ยาวดูสักหน่อยก็ได้นะฮะ โอเคก็ ตีตรงนี้ไปมันตียังยังตีเข้าอยู่อีกเหรอเลยมาสองเวลแล้วเนี่ย โอเคก็นี่นะฮะเราจะทำสูตรนะครับในการฟาร์มตรงนี้นะนั่นก็คือรวมมอนนะฮะแล้วก็ขึ้นมาตีบนไอหินอันนี้นะเพราะว่า มอนมันจะตีเรามันไม่ขึ้นนะยกเว้น skill อะไรพวกนี้นะแต่มันก็มีข้อเสียนะคือแบบมันจะฟาร์มช้าดังนั้นเราวิ่งเข้าไปบวกเลยแล้วกันยังไงเราก็เอาค่าหัวคืนจากบอสได้อยู่แล้วอ่ะมันก็เอาเราไปแค่แบบตัวละสามร้อยนะไม่เป็นไรหรอก นี่นะครับก็ถอยมานะแล้วก็ใส่ผ้าคลุมนิดนึง นี่นะครับเพื่อความหล่อเท่ โอเค เข้าไปตีต่อนะครับผมนี่นะฮะใช้ skill แล้วก็โดดขึ้นไปฟันปอง สวยโอเคไปต่อนะครับ นี่นะฮะก็ ฟาร์มส่วนนี้ต่อนะครับผม ก็ quest ละพันเออล้านเจ็ดนะฮะเรียกว่าเอาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าฟาร์มแบบ quest เดิมก็ยังได้นะแต่ว่ารู้สึกว่า อันนี้มันก็ได้เยอะกว่านะไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ ฟาร์มอันใหม่ก็ดีนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเกินไปนะครับแบบฟาร์มอันเดิมแบบห้าสิบเวลอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างน่าเบื่อนะ โอเคครับผมก็เอา Dark Blade นะฟันปิดฉากไปทีนึง เรียบร้อยก็ผมเพิ่งรู้นะมันต้องเวลสามร้อยห้าสิบผมนึกว่าสามร้อยมาตลอดเลยต้องขอโทษด้วยนะฮะก็ โอเคเราจะฟาร์มตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปฟาร์มนะครับโดยไม่ได้ stream นะ ก็ในวันวันนี้หรือพรุ่งนี้อะไรพวกนี้นะครับที่แบบอาจจะไป stream All Star อะไรพวกนี้นะฮะ ดังนั้นนะครับก็ต้องเอ่อแบบอาจจะฟาร์มให้สักแบบเวลใกล้ๆสามร้อยห้าสิบนะแล้วเราก็จะไปนะครับในส่วนของทำโยรุวีสองกันนะฮะจะได้ง่ายๆนะ ประมาณนี้นะครับผมก็โอเคนี่นะครับลากมอนนะลากมารวมกัน ก็นี่นะฮะก็คือ quest หนึ่งเนี่ยเราจะได้เกือบเกือบสองเวลเลยนะประมาณนี้ครับ ฟันไป Dark Air Slash แล้วก็เข้าไปตีปั๊บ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 เออ ประมาณนี้ครับผมก็ แล้วเราก็ย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ครับฟุบหนึ่งตัวแล้วก็สองตัวครับชึบแล้วก็ตัวสุดท้าย น่าจะโลเกียโลเกียแล้วนะ โอเคครับผมก็นี่ฮะรวมมอนมาแล้วก็โดดโดดโดดอ่า โดดฟันปึ๊บแล้วก็ฟันเออประมาณนี้นะครับ จึ๊บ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 โอเคฟันไปฟันไปฟัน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  อ่ะประมาณนี้ครับ นี่นะฮะก็เราจะฟาร์มไปยาวๆเลยก็นี่นะฮะ โอเคก็ตัวนี้โอเคสองตัวนี้ไม่มีฮาคินะครับก็คือยืน ฟาร์มสบายๆเลยนะครับแล้วก็เราน่าจะได้ใช้คาราเต้เงือกด้วยนะฮะประมาณนี้ครับ โอเคก็นี่นะฮะเอาคาราเต้ตีเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เราจะทำการใช้นะครับในส่วนของเอ่อ ไอ้เจ้าคาเต้นะครับตีไปนะเพราะว่ายังไงถ้าเป็นโลเกียเราสามารถยืนฟาร์มชิวๆได้อยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะก็กลับมาลากตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะชึบโอเคมีฮาคิหมดเลยเหรอโอเคตัวสุดท้ายไม่มีเขายังชั่วนะ โอเคครับผมก็แต่ข้างบนนะตอนเราขึ้นไปฟาร์มข้างบนยังไงมอนมันก็มีฮาคิหมดอยู่แล้วนะไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะ ประมาณนี้ครับผมก็นี่ฮะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวโอเคเออเยอะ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 เกินเยอะเกิน ชุบปองฟันจากข้างบนนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีฟาร์มดาบโยรุง่ายๆนะสำหรับผมนะที่ดูขึ้นมาแล้วก็เพื่อนบอกนะฮะ ประมาณนี้ครับผมก็เออแล้วก็อีก สักนิดนึงนะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ stream ยาวสักเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นสองตัวนี้นะฮะ ดังนั้นเราก็สามารถทำการใช้นะครับคาราเต้เงือกได้นะ ประมาณนี้ครับผมก็ทำการตีไปเลยนะ แล้วก็ฟันไปหนึ่งทีครับ นี่นะฮะ ก็ใช้คาราเต้ปิดฉากเลยนะ เรียบร้อยครับ ก็อีกสองตัวนะ วันนี้น่าจะสักถึงเวลสามร้อยสิบอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ลง stream ไปครับ นี่นะฮะ ก็ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามครับ เรียบร้อยครบสามตัวนะครับ แล้วก็มารวมกันตรงกลางครับ นี่นะฮะ ชุบชุบฟัน แล้วก็ปิ้ว โอเค นี่ฮะ แล้วก็เราจะทำการฟาร์มตรงนี้ไปเลยนะ ก็เอาคาราเต้แบบผลักๆบ้างก็ได้นะ มันก็ ฮาคิมันถึงมันจะเคลือบฮาคิแต่มันก็ไม่ได้แบบ เออสู้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ดังนั้นเราก็อาจจะใช้คาราเต้เงือกนะเป็นบางครั้งนะฮะ โอเคก็โอ้ทีเดียวสามเวลเลยเหรอ โอ้ของดี ดีจัดๆนะเมื่อกี้ โอเคก็น่าจะอีกสักสอง quest นะครับ แล้วเราก็เออน่าจะต้องขอลง stream ไปนะฮะ ประมาณนี้ครับผมก็นี่นะฮะ โอเค ก็ไอมันไอส่วนตรงนี้มันไม่มีฮาคิหลายตัวอยู่นะเนี่ย ใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ ก็ถ้ามอนเกาะนี้มันไม่มีฮาคิเลย แล้วค่อยไปมีแบบสักแบบ Water Seven นะ แบบ Sky สองอะไรประมาณนี้น่าจะดีนะ เพราะว่าถึงตอนนั้นผมน่าจะใช้ผลบุดดาไปแล้วนะฮะ โอเค นี่นะครับ ก็เอา Dark Blade ไล่ฟาร์มต่อนะครับ จึ๊บหนึ่งครับสองครับ แล้วก็สามเฮ้ย สวยสวยสวย อันนี้ก็ไม่มีเลย อันนี้ดีนะ อันนี้ดีมาก โอเค เราก็จะได้ฟาร์มคาราเต้แบบจุกๆเลยนะครับ โอเค ก็ฟันไปครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งตัว จึ๊บ แล้วก็เอาคาราเต้เงือกนะครับทำการ ตบไปเลย ประมาณนี้ครับผม ก็นี่นะฮะ ชึบชึบชึบแล้วก็พักพักดิ เออ ประมาณนี้ แล้วก็ตบไปอีกหนึ่งที ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ก็บินข้ามฝั่งกลับมานะ แล้วก็มาตีสองตัวนี้ต่อนะฮะ ก็อันนี้เราใช้คาราเต้ไม่ได้นะ เพราะว่า มันจะเป็นนะในส่วนของโลไอเจ้าเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีตัวหนึ่งนะที่เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ มีฮาคินะ ประมาณนี้ครับผมก็ เอาแค่นี้แล้วกันนะสำหรับ stream วันนี้ครับผมก็อาจจะต้องพอแค่นี้ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะ เพราะว่าเราจะไปตี